MC Console and Sound นะคะ FC ครอบครัว MC นะคะ ก็วันนี้เราจะมาบอก FC ว่า ถ้าท่านที่เคยซื้อแล้ว ก็เสียงซับเบส 10 นิ้ว ก็จะทราบแล้วว่าเสียง เป็นลักษณะแบบไหน แน่นนุ่มนะคะ ก็ 10 นิ้วมีสองรุ่นที่ออกมาหน้าเปิดเหมือนกัน นะคะ ก็จะเป็นตู้ เจบิน ตู้เจบินซับ 10 นิ้ว ใช้ ดอกโครงปั๊ม อันนี้คือที่นิยมมากที่สุด คือดอกโครงปั๊มรถยนต์
อืม
นะคะ แล้วก็ใช้ปีคอร์สขับด้วย Class D อันนี้เป็นโครงหล่อ
อืม
ตู้จะเป็นอีกศูนย์หนึ่งก็สามารถปักเสาได้
อืม
ปักเสาได้ ปักเสาได้ มีมือจับนะคะ
อืมอันนี้ไม่มี
อันนี้มีมือจับใช่ แล้วตู้ก็จะลึกกว่าด้วย
อ๋อเพราะว่ามาชดเชยเรื่องพวกนี้ที่มันมากั้นห้องไป
ตู้จะลึกกว่า สูญเสียไปใช่สูญเสียไป
อ่าฮะ แล้วเสียงมันจะเหมือนกันไหมเนี่ย
ก็ เสียงจะแน่นกว่าสิ เพราะมันเป็นโครงหล่อ
อ๋อ
โครงหล่อโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อนแม่เหล็กสองชั้นแม่เหล็กสองชั้น
แล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้แม่เหล็กสองชั้นอันนี้โครงปั๊ม
โครงปั๊มธรรมดา
อืม
วันนี้ Class D
อืม
ตัวนี้ขับซับเบสได้ข้างละใบ
อืม อืม จริงเหรอ่ะข้างละใบ
หรือไม่ได้ดิก็ได้ข้างละสองใบ
เกิน เออ
ได้ข้างละสองใบ
มั่วแล้วเกิน
พูดผิด
เออ นะวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง18กันอย่างเดียวเรื่องอื่นเราไม่คุยกันละเอ้ยคุยเรื่อง 10นิ้วอย่างเดียว
ไม่ใช่คุยเรื่อง10 นิ้วอย่าพูดถึง18
เออนะครับ
10 นิ้ว
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า10 12เนี่ยใช้ในบ้านเนี่ย
กำลังดี
กำลังดี
ใช่
แล้วไม่จุกจิกด้วย
ยกง่าย
เอออันนี้ลูกค้าเอาไปซื้อ
ซื้อสี่ใบซื้อสี่ใบ
รอบสองแล้ว เขาไปเอา power อะไรไปขับนะ
power ยังไม่มีซื้อตู้ไว้ก่อน
ซื้อตู้ไว้ก่อน
เก็บค่อยๆเก็บตังค์ก่อน
อ๋อแต่เขาเอาไปเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วเขาบอกว่าเสียงดีเขาก็เลยมาซื้อไว้อีก
ใช่เขาไปขับกับแอมจิ๋วแล้วไม่ได้
อ๋อแต่ไม่ได้แล้วมาซื้ออีกเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
ก็ไม่เป็นไรคือเขาตัดสินใจแล้วเขาก็อยากได้
เออ นะ ก็สำหรับคนที่งบน้อย
ใช่
อืม
ก็อยากจะบอกว่า Class D ที่เราทำออกมา
อันนี้เอ้ย อันนี้มันคู่เท่าไหร่เองนะเนี่ย
4,000
คู่4,000
ใช่
พร้อมฟัง
ใช่
แล้วนี่
คือ
อีกนิดนึงไง
อันนี้ 6,000
อันนี้6,000เพิ่มอีกข้างละพันอ๋อเพราะว่ามันเป็นโครงหล่อ
ใช่ข้างละพันข้างละพันใช่
อันนี้โครงปั๊มเออ
Class D
ครับ
Class D ที่ออกมาในช่วง1
อืม
เดือนที่ผ่านมา
อืม
เป็น power class D ที่ให้กำลังวัตต์ที่ ดีมาก
อืม
วัตต์สูง
อืม
ขับได้
ครับ
ก็ตอนนี้นี่ก็ยกง่ายเบาหวิว
เบาเบาอืม
บางเบา
อืม
นะคะก็ยังไงใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสำหรับ power class D
อันนี้มันขับได้ถึง 18เลยแหละ เนาะ
Class D High End
อืม
นะคะมันจะให้เสียงเบสที่แน่นแล้วก็นุ่ม
10 12 15 18
ใช่
ใช้ได้หมด
ไล่ไปเลย
อืม
ไล่ไปเลย
หรือ เอาไปทำเสียงกลางแหลมก็ได้นะ
ใช่ทำกลางแหลมก็ได้
เอาไปทำเสียงกลางแหลมได้เนาะอย่าไปวิตกกับกังวลกับมันมากอย่าไป เชื่อสมัยก่อนที่ว่าเขาบอกว่า
ใช่ เนี่ย มันยกง่ายมากเลยอ่ะ
สมัยก่อนเขาบอกว่า Class D น่าจะเอาไว้ทำ sub เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นละมันอยู่ที่ร้าน
อ๋อ
อยู่ที่ช่าง
มันอยู่ที่ช่างด้วย ที่ช่างด้วย
นะ ช่างอะไรครับช่างมัน
ช่างไหน
<laughs>
ช่างทำที่มีฝีมือก็โชคดีไปนะคะก็พอดีว่า
นะฮะ
MC โชคดีมีช่างมีฝีมือหน่อย
อันนี้รับประกัน1 ปี หลังจาก1 ปีเสียแค่ค่าอะไหล่เฉยๆ
ใช่
นะครับ
ก็นะคะอย่าลืมปีคอพระเอกของเรา
อืม
ปรับง่ายเล่นง่ายเสียงดีเสียงไพเราะแนวดนตรีดังไพเราะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าจะแนวเครื่องไฟแล้วมาแนวมาดังไพเราะเป็นไปไม่ได้เพราะเขาจะต้องดังอย่างเดียว
แต่ก็อัพได้ MC แนะนำได้ทำยังไงนะ
แนะนำได้ทำไงได้แก้ไขได้ใช่เพราะว่าก็แก้ไขมาให้หลายเคสแล้ว
ถ้ามันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าคนที่มีเครื่องไฟอยู่
แล้วอยากจะฟังไพเราะ
แล้ว ไม่ได้
มาทำไม่ได้ทำได้
ทำได้มาปรึกษาโทรศัพท์มาปรึกษาแต่ต้องยอมรับคำปรึกษานะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าโอ้ยของฉันดีอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วอะไรน่าจะนิดๆหน่อยๆอันนี้
แต่ถ้าเขาฟังดีอยู่แล้วเขาคงไม่หาคำปรึกษาหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเขาฟังแล้วเสียงมันไม่ดังไพเราะ
<laughs> อ๋อ อืม
เกิดมาฟังของเราเอ้ยเขาดังไพเราะแล้วทำยังไงจะแก้ไขยังไงอันนี้ได้
อืม อืม นะครับ
นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
เออฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็ Class D อันนี้ยังมีอยู่
ครับ
ใกล้ปีใหม่แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีขับรถขับลาก็ใช้สติอย่าประมาทนะคะก็
รีบๆครับ โอ้ย
ฝากทิ้งท้ายเอาไว้เอาฮัทเชยแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะช่วงหนาวช่วงฤดูหนาวแล้ว
ครับ
นะคะก็ระวังดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ครับ นะครับก็อันนี้ 4,000 คู่นี้นะนู้น 6,000 ทุกอย่างคือรวมส่งหมดแล้ว
ใช่
นะอันนี้ใจดีอะ
อ๋อรวมส่ง
<laughs> รวมส่ง
รวมสายลำโพงด้วยนะ สายลำโพงยาวข้างละ3
เออ
เมตรได้นะ
เออนะครับเดี๋ยวจะหาว่าสินค้าเราไม่รวมส่งมีโปรโมชั่นรวมส่ง
ใช่
นะแต่หลังจากนี้
ไม่ต้องจัดเป็นชุดไง
เออ
คือไม่ต้องจัดเป็นชุดใครขาดสิ่งใดก็ซื้อหาสิ่งนั้นแค่นั้นเอง
อ๋อตอนนี้นะ ตอนนี้คือมาซื้อรวมส่งหมดเลยเหรอ
ใช่ รวมส่งหมด
เอาจริงไงทั้ง
ใคร ฉันขาดซับเบส
ปีคอร์สอย่างเงี้ย
ปิดคอก็รวมส่ง
อ๋อรวมส่งด้วยโอ้ค่าส่ง 100
รวมส่ง มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ๋อค่าส่ง100ก็ออกให้เลย
รวมส่งฟรีใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอย่าบอกว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรบอกโปรโมชั่นดีมันจะได้แบบมีอะไรกำลังมีอะไรแบบแปลงๆ
อ๋อแลดูตื่นเต้นเหรอ
โอเค
เป็นโปรโมชั่นค่ะรวมส่งค่ะ
จ้า จ้าโอเคครับสวัสดีครับ